เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา เจอกับตัวเลขครับแนวทางของเฮา จะได้ มาตั้ง3น้อย เกือบตายครับถ้าผู้ใดบ่ตามก็หลุดไปแล้วครับเนาะ มันไปเข้าน้อยสุดท้ายผุนตัวเจาะเฮาครับ ตัวเด่นเฮามาทุกน้อยแหละครับผมแต่ว่าเฮาเจาะบ่เข้าเลย เป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทาง น่าเสียดาย เจาะบ่เข้าให้เลยครับน้อยแรกกับน้อยสอง กว่าจะเข้าได้กับตัวเจาะเฮาก็ไปถึงน้อย VIP แล้วครับผมถ้าผู้ใดบ่ตามเฮาก็ หลุดไปแล้วครับผม ถ้าสายหลุดนี่มันก็เข้าก่อนแล้วเนาะ เป็นแนวทางนะครับผม ก็เฮาบ่การันตีว่ามันจะมาให้บ่เนาะ แต่ว่ามันก็มาอยู่ครับมาน้อยสุดท้ายครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกเนาะ แนวทางเลือกอีกช่องหนึ่งครับอีกทางหนึ่ง บ่ได้แยกน้อยให้ถ้ามันเข้ามาน้อยใดก็ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่า อย่างน้อยมันเข้าทุกมือมันก็โอเคนะครับผมนะแต่คิดอีกมุมหนึ่งบ่ได้แยกน้อยให้ เฮาต้องมีที่เล่นเนาะต้องมีที่เล่นที่ตามนำ เพราะว่าน้อยมันสามารถ มันเป็นแค่ตัวเลขสั่งให้หยุดนะคะผมมันบ่ได้จับเอาคือจัง หวยไทยเนาะ หวยไทยก็ยังล็อกได้ อันนี้ เขาสั่งกดตัวให้หยุดตัวใดก็ได้มันก็คือว่ามันบ่สามารถเก่งได้ว่ามันจะออกตัวใดแน่นอนนะคะผมมันสามารถหยุดมันต้องมีทุนตามมันนะครับมันต้องมีที่เล่นตามมันนำนะครับผมที่เล่นตามมันเนาะ ที่บ่ได้แยกก็คือว่าถ้ามันเข้ามันก็โอเคแล้วเนาะครับไม่มองง่ายๆครับ ถึงบ่ได้แยกแต่ว่ามันไปเข้าน้อยใดมันก็ถือว่าเข้าก็ถือว่าได้เงินนะครับผมประมาณนี้ครับให้มองง่ายๆว่า มองง่ายๆครับ เมื่อวานนี้เฮาตัวเด่นเฮาก็คือ2 1กับ2เนาะเมื่อวานนี้เฮาลงให้ตัวเด่นของเฮานึงคือ1กับ2มา พรุ่งนี้ครับยี่กีจัดไปครับแต่ผู้ใดยังมักแนวทางเฮาก็ลงแค่เป็นแนวทางนะครับยี่กี บวกล่าหุ้นล่าหุ้นบ่มีเนาะวันอาทิตย์ พรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่3ยี่กีครับ1กับ6จัดไปครับวิ่งลูด1กับ6จัดไปวิ่งลูดครับ ยี่กี มาเบิ่งผลฮานอยกันหน่อยครับ ฮานอยพิเศษหมู่ว่านี่422วันนี้ออก422ล่าง422 22เฮาบ่ได้เจาะเนาะ1กับ2ตัวเด่นเฮาแต่ว่า22บ่มีครับ ล่างออก95กะบ่เข้าเนาะตัวเด่นเฮาเข้าแต่ว่าเฮาเจาะบ่เข้าครับ ส่วนฮานอยปกติออก681 81เฮาก็บ่มีครับบ่ได้เจาะ81ไว้ ล่างออก27 27เฮาก็บ่ได้เจาะครับ ออก27อีก ไอ้โตที่เฮาบ่ได้เจาะนี่มันก็มาดีๆเด้เนาะ มั่นใจ17ก็ไปออก27 18มันก็กลับมาอีกเนาะ จะเอาอะไรกับฮานอยก็ยังว่าเนาะประมาณนี้ สามารถมาหลอกเขาได้ตลอดเวลาแหละครับผม เพราะว่าเลขสั่งให้หยุดตัวใดก็ต้องหยุดตัวนั้นประมาณนี้นะครับมันเป็นเพียงตัวเลขหมุนขึ้นสั่งหยุดก็คือหยุดนะครับผมเนาะ ถ้ามองมุมง่ายๆว่ามัน บางที่มันก็ยากบางทีมันก็ยากนะครับสำหรับฮานอยเนาะ มา VIP ออก341เขาครับเขา41 14เฮามีอยู่เด้อครับผม เจาะไว้กว่าจะเข้าได้ ล่างออก07เฮาให้17ตัวแดง107 27ขามไปขามมา ขามไปขามมา07กับ27มัก17บ่มาเลยครับผม ไปต่อครับวันอาทิตย์ฮานอย ไปต่อกันครับ เป็นเพียงแนวทางเลือก ค่ะการคำนวณจากการวิเคราะห์ของทั้งช่องเฮา วันอาทิตย์ที่3มกราคมวันอาทิตย์นี้ครับฮานอย ตัวเด่น คำนวณได้0กับ4คำนวณได้0กับ4ครับ0กับ4มา ตัวแดงครับตัวแดงตัวเน้น03 07 0จับคู่มาก็จะมี06 08ตัวกันครับ86 87จัดไปนะครับผมแนวทางของทั้งช่องเฮาถ้าผู้ใดมัก ก็จัดไป ก็ต้องมีทุนตามนำเนาะประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้มันเข้าทุกงวดแล้วครับผม ขนาดมา3ตัวจังจอว่าเขาเลยครับ3ตัว พิเศษถ้าน้อยปกติ ก็ยังจับไว้เขาเนาะเฮาก็บ่การันตีเนาะว่าแต่ว่าเฮาก็จับได้ประมาณนี้ครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกนะครับผมฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่หลุดเนาะ มา ต่อกันเลยครับ4ต่อมาครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ4ครับ40 43 47ตัวกันครับ19จัดไปครับผม ตัวเลขมันก็จะชอบมา หามหามเบิ่นเบิ่นเนาะหามหามตลอดเลย มืออื่น ตัวมักเข้า ตัวที่มักก็คือ03นะครับมัก03ตัวเน้นของเฮาแล้วก็ตัวที่มักก็คือ03ครับจับ03ไว้3ตัวครับ กับ เลข3ตัวมาต่อกันเลยครับจับ3ตัวครับ803 703 103จะเป็นยังไงเฮาต้องรอติดตามครับ อีกตัวหนึ่งครับ519จัดไปครับจบการคำนวณไว้ครับสำหรับมือนี้ครับวันที่3วันอาทิตย์ เป็นเพียงแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งอีกทางช่องหนึ่งครับผม ก็ ติดตามกันไปยาวๆนะครับผมเนาะต้องมีทุนตามนะครับผมเนาะเพราะว่า เลขก็ต้องมีเขาไม่รุด เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงการคำนวณ การวิเคราะห์จากทั้งทองเฮานะครับผม หรือว่า ถ้าแม่นติดตาม กะอย่าติดตามหลายอาจารย์นะครับผม เลขก็ต้องมีเข้ามีหลุด อาจารย์ก็ต้อง บ่หลุดหลายงวดหรอกครับผม อาจารย์ที่ดังๆ ก็ ต้องเชื่อมั่นในฝีมือ ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาเขาด้วยนะครับผมเนาะ ฝากให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามออกไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขหลายๆ รวยๆ เฮงๆ